โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ สามหนึ่งห้า หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอ ขนาดใหญ่พิเศษ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา จัดการศึกษาได้มาตรฐาน มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการ สนองงานพระราชดำริ อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สร้างคนดีสู่สังคม ปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน ภายใต้การบริหารงาน โดยนายบำรุงศักดิ์บุรสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับดีมาก และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยม โรงเรียนดีสี่มุมเมือง ซึ่งมีเป้าหมายที่สำคัญคือ มุ่งหวังให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ และมีความปลอดภัย โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องตามเป้าหมายโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ดังนี้ การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง โรงเรียนจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องและตรงตามเป้าหมายของหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้และเข้าใจประวัติศาสตร์ชุมชน ประวัติศาสตร์ที่อยู่ใกล้ตัว และประวัติศาสตร์ของชาติ รวมถึงประวัติศาสตร์ของภูมิศาสตร์ สังคมในภูมิภาค และของโลก ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับวัย และความสนใจของผู้เรียน และยังสอดคล้องกับทิศทางการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โรงเรียนได้ปรับปรุงดูแลอาคารสถานที่ในบริเวณโรงเรียน เพื่อสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ความเป็นพลเมือง ให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นปัญหาของชุมชน สังคม และโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เน้นการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีความคิดเห็นอย่างอิสระ ภายใต้หลักการ ข้อเท็จจริง และสภาพปัจจุบันที่เป็นอยู่ ปลูกฝังให้ผู้เรียนสามารถคิดและตัดสินใจได้ด้วยตนเอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาความคิดอย่างเป็นระบบ ฝึกการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสืบสอบหาเหตุปัจจัย ตลอดจนฝึกการคิดแก้ปัญหา และคิดอย่างสร้างสรรค์ได้ สนับสนุนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในโรงเรียน ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน และเรียนรู้การทำงานกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในโรงเรียน และสะท้อนให้ผู้เรียนเข้าใจ เห็นแบบอย่างคุณค่าของความเป็นพลเมืองในชีวิตจริง โรงเรียนได้จัดการอบรมพัฒนาครู ด้านสมรรถนะทางภาษาและดิจิทัล ได้แก่ การพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา หลักสูตร คิดสร้างอินโฟกราฟิก สร้างสื่อสวยด้วยแคนวา การพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล มุ่งสู่อาชีพนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล หลักสูตร Microsoft Data Science โดยศูนย์พัฒนาบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการวิจัยเชิงพัฒนา และส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล กิจกรรมการพัฒนา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล iClassroom โดยการพัฒนาของสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้จัดเตรียมห้องเรียนเพื่อจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ผู้บริหารสถานศึกษาได้เข้ารับการอบรมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ครูผู้สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษาและภาษาอังกฤษ ได้เข้ารับการอบรมพัฒนา เพื่อเตรียมความพร้อม และสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่การพัฒนาความฉลาดรู้ทางดิจิทัล แก่นักเรียนกลุ่มทดลอง จำนวนหนึ่งห้องเรียน นักเรียนได้ฝึกการเรียนรู้ตามหลักสูตรโมดูล ห้า กลุ่มสาระ ด้วยการจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม ภายใต้การดูแลช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด ของครูแกนนำเทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยในสุขภาพอนามัย การจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งระบบออนไลน์และออนไซต์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ และปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า กว่า แปด ทศวรรษ โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ได้ขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีความก้าวหน้า ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเครือข่ายทางการศึกษา และองค์กรทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข บนวิถีชีวิตพอเพียงอย่างยั่งยืน และยังคงยืนหยัดที่จะมุ่งมั่น ทุ่มเท สร้างสรรค์เด็กและเยาวชน ที่มีคุณภาพ สู่สังคม สืบไป